ขอที่ มาแล้วมาแล้ว เล่นโทรศัพท์ดิ
เร็วๆกลับบ้านแล้ว
นักเรียนพรุ่งนี้คุณจะสอบนะ ใครจะสอบก็สอบใครไม่สอบ ก็ตก โดนตีด้วยนะนักเรียนนักเรียนจะไปไหนนักเรียนจบแค่นี้ก่อน
ก็อยากจะรู้ว่าคำอุปสรรคนั้นเป็นอย่างไร
แค่นี้ก่อน
ตั้งแต่วันนั้นที่ฉันทำอะไรและสอบอะไรออกไปไม่คิดทำให้เรานั้นตก Physics ไป จิกะกำลัง 9 อยู่หรือเปล่า กิโลกำลัง 3 อยู่ใช่ไหม แต่ว่าฉันเอง
คัดพอแล้วนะพอแค่นี้นะ สอง
อยู่ตรงนี
นัก้เรียนนักเรียนลอกกันได้ยังไงเนี่ยไม่ต้องสอบแล้วเนี่ย
ยังทุกข์ใจ กับเรื่องอุปสรรคนั้น
ยึดเลยตกตก
ยังจำได้ อยากจะย้อนคืนวันเก่าๆ
เฮ้ย
ได้ไงอ่ะ
แต่เอาอะไรกลับมาไม่
แม่ปอนะ
แต่พลันพรขาดส้องนะ
ได ถ้าวัน
เฮ้ยแต่เราตกอ่ะเราลอกอย่างดีทำไมเราตกอ่ะ
นั้น ฉันไม่วู่วาม ในวันนี้คะแนน
แม่ปอฟ้าคะหนูตกได้ยังไงคะ
โอเค
สอบของเรา
ก็จะไม่ให้ตกได้ยังไงก็พวกเธอลอกกันน่ะ
คงมากกว่านี้
โหยจานแม่หนูอุตส่าห์ตั้งใจทำเชียวนะ
มากกว่าเก่า คงมีเทระที่ได้ 12
แต่เธอลอกกันไงเธอลอกอีกคนนึงอ่ะคนนึงเขาเรียนเก่งอ่ะ
ได้แต่คิดเมกะกำลัง 6
เขาเลยต้องโดนไปเพราะเธอเนี่ยมาโดนตีเดี๋ยวนี้เลยออกมา
โอ้ยจานแม่อ่ะ
3 2โอเค
พลันพร
เรียนไปแล้วค่ะ
กับสิ่งเหล่านั้นที่คนอย่างฉันได้ทำผิดไป ต่อให้วันนี
บ้านอยู่ใกล้ธรันพรไหม้
รู้ทุกอย่างเธอคงไม่คืนมาใช่ไหม
โดนตีแทนเพื่อน
ต่อให้เสียใจ
ต่อให้เสียใจ
ต่อให้ร้องขอเท่าไรคงไม่ทำให้ใจที่สลาย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
คนต่อไป
กลับมาหายดี อยู่ตรงนี้
โอ้ย
ยังทุกข์ใจ
โทษโทษ
เองแล้วว่าเราเนี่ยแกไม่นัดออกไปอ่ะเราจะหาโดเรมอนกันเถอะ
กับเรื่องวันนั้น ยังเสียดาย
5 4 3 2
อยากจะย้อนคืนวันเก่าๆ แต่เอาเวลากลับมาไม่ได้ ถ้าวันนั้นฉันไม่วู่วาม ในวันนี้คะแนนสอบของเรา
โดเรมอนโดเรมอนอยู่ไหนอ้าวนู่นไงโดเรมอนอ้าวไม่ใช่ซูเปอร์แมน
คงไม่เป็นอย่างนี้เหมือนวันเก่า คงมีคำว่าผ่านไม่ใช่โต ได้แต่คิดแต่ทำอะไรไม่ได้
ไม่ขี้เกียจเข้าใจไหมลูก เออลูกจะมา
โอเค เริ่ม
วันนี้แม่จะมาเช็คชื่อนะลูก เกษรินเรืองรอง ยังไม่ได้เรียกเลยค่ะทำไม เกษรินเรืองรอง
ฉันเอง
รันพรชัยมงคล
ยังทุกข์ใจ
แล้วตกลงจะเรียนไหมเนี่ย
กับเรื่องวันนั้น
เธอไม่
ยังเสียดาย
พูดอย่างนี้กับครูได้เหรอ
อยากจะบอก -2คือเซนติ
มันโดนตีอย่างนี้เลย
แต่-9ก็ได้นาโนไง
ขอโทษค่ะอาจารย์แม่ปอปาหนูผิดไปแล้ว
ถ้าวันนั้นฉัน
ต่อไปนี้หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ
รู้ว่า
ไม่เป็นไรหรอกแม่ไม่ได้โกรธอะไรหรอก
กำลังสองนั้นคือเฮโต
วรรณสิริการไพบูลย์ มาค่ะ
สอง
คงไม่สอบตกเหมือนวันเก่า
เอาวันนี้แม่จะมาสั่งงานนะ แม่จะไปเข้าห้องน้ำนะแม่ปวดขี้
คงมี -3 เป็นเซนมิลลี
นี่งานตามนี้เลยนะ เดี๋ยวแม่ไปก่อนนะ
ถ้าวันนั้นฉันไม่วู่วาม
สอง
ในวันนี้คะแนนสอบของเรา คงไม่เป็นอย่าง
สอบนะ
สอบอีกแล้วเหรอคะอาจารย์แม่ปอ
นี้เหมือนวันเก่า
อ๋อวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วลูก
คงมีคำว่าผ่านไม่ใช่โ
ค่ะ
แจกนะ
ต
ค่ะ
ได้แต่คิดแต่ทำอะไรไม่ได้
สอง
มาพวกเรามาสอบกัน
โอเค
นักเรียนได้เวลาส่งแล้วนะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ให้บายเถอะลูก
สามสอง
คอนเสิร์ต BTS กับ GOT7 นะ หันหน้ามาด้วยหันหน้ามาหน้ามาเห็นหน้าทุกคน เห็นหน้าเราด้วยดิ